สู้เอที่สามมือนี้ โบเริ่มมีปัญหาละเสียง ไปเติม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 กุศลเติมไปรถไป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  ไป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  ยิงแอหน้าหลังเลยไปไปไป ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป ไต่ไปไต่ไป ไป โบฮอนวอดวอดละไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปเติมมาเติมมา เติมมาเติมมา ขวาขวาขวาเต็มตีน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  ไปเก้าไปเก้าไปเก้า ล็อกลงไป ลงไปเทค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  เทค เทคเลยเทคล็อกเบรกมือ ล็อกล็อกซ้ายไว้ล็อกซ้ายไว้ตีเลยล็อกซ้ายไว้ล็อกซ้ายไว้ ยกหลังยกหลังยกหลังก่อนยกก่อนยกก่อน ยิงหน้าหลังเลยยิงหน้าหลังรถ ยิงหน้าหลังรถอัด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 หัวขาดขึ้นมา ยกหน่อยหนึ่ง อัดเต็มเลยจมคันเร่งจมคันเร่ง อัด อัดอีก อัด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 ไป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  ไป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  โดดแลน